สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ แอดมินไก่เดินทางมาที่ปูลานตมหรือว่าอ้ายบุญมีผีลานตมนะครับ กับเป็นเวลาโดนนะครับเลยมา กราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนะครับ วันนี้แอดมินไก่เดินทางมานะครับ มาขอพรขอโชคลาภนะครับ ปกติเพิ่งให้โชคให้ลาภมา หลายงวดนะครับสำหรับปูลานตมหรือว่าอ้ายบุญมีผีลานตมนะครับ เพิ่นก็มาส่องตัวเลข ที่บริเวณจอมปลวกนะครับป้าเด็กยังไงมาชัดแถวบัดนี้ ซอยกันเบิ่งด้วยครับเด้อ จุดจอมปลวกเป็น ห้าเจ็ดนะครับ อยู่ข้างล่างนี่แอดมินเห็นเป็นสามเจ็ดชัดเจนนะครับ สามเจ็ดกับห้าเจ็ดด้านบนนะครับด้านบนจอมปลวกนะครับเห็นเป็นห้าเจ็ดนะครับ สาธุเด้ออ้ายบุญมี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อ่ะซอยกันเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าเลขชัดๆนะครับตรงจอมปลวกนะครับเป็นห้าเจ็ดนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ห้าเจ็ดแต่ข้างล่างนะครับเป็นสามเจ็ดนะครับ
ลานตมนะคะท่านผู้ชม เห็นเลขบอก
เห็นเลขไหม
เอาก็เห็นไว้เนี่ย
ชัดๆไหม แต่ก็ยางเข้ามาก็เห็นเลยไหม
เห็นตัวใด
ข้างบนเนี่ยจะเป็นห้าเจ็ดข้างล่างนี่จะเป็นสามเจ็ด
บุญธรรมเห็นเลขแล้วพี่น้อง
อ่ะสาธุเด้ออ้ายบุญมีนะ
เห็นอยู่หมองใดคะเนี่ย
โอ้นในจอมันซองเบิ้งให้ เอฟ ซี มันซองเบิ้ง
อ๋อ อ้าวก็เห็น เห็นอยู่ได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่ง
เห็นตัวชัดๆมันนะ
ขยายให้ เอฟ ซี เห็นตัวใดจ้ะ บุญธรรมเห็นเป็นตัวไหน
ห้าเจ็ด อยู่จอมอยู่จอมเพิ่นห้าเจ็ดอยู่ข้างล่างลงมานี่จะเป็นเนี่ยเพิ่นถ้ามาเปลี่ยนแล้วเป็นสามห้าแบบนี้ ที่แรกเห็นเป็นสามเจ็ดนะครับอยู่ข้างล่าง เปลี่ยนมาเป็นสามห้านะครับ เอาซอยกันเบิ่งนะครับเด้อ ช่วยกันดูนะครับ
สามเจ็ดถึงห้าเจ็ดแล้วพี่น้อง
ข้างบนเนี่ยชัดเจนอยู่ห้าเจ็ดแต่ข้างล่างเมื่อกี้เป็นสามเจ็ดแต่มาเบิ่งอีกทีเป็นสามห้าแบบนี้เป็นสามห้า
บ่ อ่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะลองแคปหน้าจอดูนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่า
สาธุสาธุนะครับสามเจ็ดสามห้านะครับโอ้ยห้าเจ็ดกับสามห้านะครับที่แอดมินเห็นนะครับ
แม่นบ่
หากผู้ใดเห็นเป็นตัวใดกับซอยคอมเมนต์ได้ด้วยครับเด้อ
แต่ว่า แค่เห็นแปดพร้อมเลยค่ะท่านผู้ชม แปดสามเจ็ดหรือว่าแปดห้าเจ็ดฮะ แปดสามเจ็ดหรือว่าแปดห้าเจ็ดนี่แหละค่ะ นะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ
ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ โดนนะครับนานพอประมาณนะครับบ่ได้มา ที่ลั่นตมนะครับ วันนี้ก็
ใครเข้ามาลองพิจารณาดูนะคะสำหรับ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับแอดมินได้เดินทางมานะครับ
ไอ้บุญมีผีลานตมเด้อพี่น้องแอดเดินทางมากนะคะ มาตามตัวเลขแนวทางนะคะก็เลยเลยมาผีเลยนะคะก็เลยมาขอปู ล้านตมนะคะ อันนี้ก็มากันสองคนนะคะ
แต่ว่ายุ่งก็ไล่หลาย
ยุ่งหลายได้อมันนี่เฮาต้องเฝ้าคอแล้วก็เฝ้า เอาตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าโอ้ยุงเยอะมากค่ะ
แต่มื้อนี้แอดมินตั้งใจจะมาขอตำลาวมื้อแลงนะครับ แล้วรัฐบาลไทย
สรุปแอดตังเห็นเป็นห้าไปแปดสามเจ็ด
อืมโอ้ยุงกัด
แปดสามเจ็ดว่ะเขาเห็นเป็นแปดสามเจ็ด
อ่ะมื้อนี้แอดมินก็ได้ มีดอกไม้นะครับ กับน้ำแดงนะครับ มาถวายให้กับ ปู่ลานตมนะครับหรืออ้ายบุญมีนะครับ
โอ้บุญธรรมเตรียมพร้อมแล้วเนาะเอาน้ำแดงมาถวายปู่ว่ะจ้ะ
เอาน้ำแดง
ค่ะ
เพราะว่าปู่เพิ่นว่าเพิ่นหิวน้ำบ่ได้กินน้ำโดนแล้วว่าซั่น
กายไปกายมาบ่เอาน้ำมาให้เพิ่นเนาะ
เออโอ้ อ่ะ
โอ้ใส่ไข่แต่ใส่เสือแขนยาว มานะคะ
สาธุเด้อปู่เด้อ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มีน้ำแดงมาถวายให้ ให้โชคให้มันจะเส เอาของดีๆมาถวาย
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันนะพี่น้อง
ขอแนวทางมือแรงเด้อปู่เด้อ
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน
เป็นหยังอย่าสูบเป็นหยังเขามีตัวเลข
นี่ ไม่ยังละบ้านี่ อยากสูบผมมีตัวเลข
<laughs> มันปูมันเขียนให้ตัวนี้บ่
ฮะ
เบิ่ง
ฮะ
เป็นเลขห้าหกนะครับ
อย่าสูบมีเลข
เอา แม่น <laughs> ได้มาเขียนเลขไว้นี่
ฮะ
เนี่ยไปเป็นห้าหก
ใส่ใส่มาเบิ่งกันดู
อันนะเห็นอยู่บ่ห้าหกเห็นอยู่บ่ตัวแดงจึงคืงเล้ยนะ
โอ ห้าหกบ่
เบิ่งให้เป็นได้จังเป็นห้าหก
ห้าแปดหรือห้าหก
นะเด็กหกตัวนะ
อ๋อดิ
นะเด็กหกตัวนะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะให้เอฟ
สาธุสาธุ
ซี เบิ่ง
เอาเบิ่งครับเบิ่ง
อ่ะห้าแปดหรือห้าหกเด้อพี่น้องในยาสูบประจันยุงกัดพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตก่อน <laughs> ยุงหลายป่วย ลูกหลานขออนุญาตเด้อ เอาตั้ง
อ่ะมันนี่ก็นำน้ำแดงนะครับ
กล้องก่อน เดี๋ยว
พร้อมดอกไม้นะครับ สาธุเด้อปูขอให้เป็นตัวเด็กโชคลาภ
ใส่โทรศัพท์ไว้
มาขอ มาขอตำเล่ามือแรงเด้อปูเด้อ ที่เห็นเมื่อกี้ อยู่จอมปลวกนะครับ เป็นหาเจ็ด ข้างล่างมาจะเป็นสามหานะครับ เห็นอยู่สองชุดนะครับ กับพิจารณาไปด้วยครับเด้อ เอาระวางปูเห็นสีจอมปลวกกับเลขทูบนะครับ มันจะตรงกันบอนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ให้ปูเพิ่นกินน้ำกินในใจเย็นๆสักก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะ ต่อยาให้ปูกันนะครับ
เอายุงกัด
ได้หลายท่านนะครับ ที่โชคดีนะครับ เพิ่นเบิ่งบริเวณนะครับเด้อ ที่เพิ่นเฮ็ดนะแต่ว่ามื้อนี้แอดมินบ่ได้แป้งมานะครับ ถ้าเพิ่นจะให้บ่ต้องทาแป้งเพิ่นก็ให้แล้วฮะ
จุดธูปเลยพี่
เดี๋ยวต่อยาเพิ่นก่อน สูบยาใจเย็นค่อยเขียนให้เด้อปูเด้อ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
หลายๆท่านนะครับ ที่เพิ่นโชคดีเลยครับแต่เป็นแสนเป็นล้านเพิ่นก็เบิ่งที่จอมนะครับมื้อนี้ บ่ได้เอาแป้งมาทานะครับลืมนะครับ อ่ะซอยกันเบิ่งนะครับเด้อ ว้าจุนี่ก็เห็นหาเจ็ดบัดนะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าห้าสัน เอฟ ซี แบบ
ฮะเพิ่นเห็นจีแม่นบ่
เพิ่นเห็นอยู่จอมปลวก
อืม
ขออนุญาตนั่งเก้าอี้เด้อเพราะว่าแอดเจ็บขานะคะ ก็เลยขาบ่ค่อยดีขออนุญาตนั่งเก้าอี้เด้อปู เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชมใครที่เข้ามาเดี๋ยวแอดจะให้สองตัวเลขก่อน ใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะ ส่องเลขก่อนเด้อเดี๋ยวขยายกล้องก่อน ยุ่งกับหลายๆเด้พี่น้องมานี่ ยุ่งหลายอีหลี เฮาบุญธรรม
ยุ่งหลายยุ่งหลาย
เฮาสิบ่อยู่ดนนะคะเฮาสิขอตัวเลขแล้วเฮาก็จะเฝ้า ไปเพราะว่า
ขอตามลาวกันเด้อปูเด้อ
ขอตำราวในวันนี้
วันพุธที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยนะครับมื้อนี้นะครับ อ่ะปู
ใครเข้ามาลองแคปหน้าจอแล้วก็ลองส่องดูนะคะ
อาระวางอยู่ที่จอมปลวกกับเลขธูปเพิ่นให้ตรงกันบ่ ตอนนี้กำลังจุดธูปขอกับปูนะครับ
บุญธรรมกำลังจุดนะคะพี่น้องขอตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยาสูบเพิ่นก็ให้สูบแล้วน้ำเพิ่นก็ให้กินแล้วนะคะ ดอกไม้ก็ถวายเรียบร้อยนะคะ
ยุ่งไรวะ
ยุ่งหลาย <laughs> อยู่โดดบ่ได้ นะคะขออนุญาตเด้อปู
ขอให้แตกสามตัวเด้อมือแรงปู ตำเล่ามือแรงนี่ อ่ะสาธุสาธุเขียนสีนี้เด้อปูเด้อ เขียนใส่เลขถูกนี่นะครับ
เพิ่นเขียนเส้นนี้ให้เลยแมันบ่
แม่นให้เพิ่นเขียนใส่เลยมันจังชัดเจน
ขอจักโตมาแรง
เอาสามตัว
สามตัวตรงติ
สามตัวตรงสามตัวแตก ตุ๊บ
เอาทูบแดงออก
อ่ะสูบยาใจเย็นๆขอเขียนให้เด้อปูเด้อ
นะคะในช่วงที่รอเลขทูบนะคะเดี๋ยวแอดให้ส่องบริเวณจงจอมปลวกเนาะ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อสาธุเอานะครับ
ส่องส่องส่องนะคะ ผู้ใดที่ตาดีอะลองเบิ่งเด้อ ใครจะหมานนะคะขออนุญาตด้วยพี่น้องกล้องอาจจะสั่นเป็นหยังบ่ <laughs> ยุงกัดไหมคะพี่น้อง ยุงหลาย ก็เลยจำบ่นิ่งนะ
อ่ะปูสูบยาใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวขอเขียนให้เด้อปูเด้อ อ่ะ
สิบบานซา หาบ้านลือ สมัยแต่ก่อนเพิ่นจอมน้อยๆอย่างเด้พี่น้อง เนาะ จอมน้อยๆหนึ่งตอนที่แอดมานะคะ ประมาณอยู่ประมาณสองคืบอะ
เอาชัดเด้อปูอย่าให้เป็นปริศนาเด้อ
เพิ่นไปเข้าฝันนะคะ จนมีคนถือ หลายโตนะคะ เพิ่นเพิ่นก็เลยซื้อเนาะเพิ่นก็เลยถือ แต่ก่อนน่ะ ก็จะมีคนมาแก้บนหลายผู้บางคนก็เอาหมอลำบางคนก็เอาแบบกองย่างนะคะ บางคนก็เดินมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งมาถึง หมู่บ้านหนึ่งนะคะ
แต่แต่เพิ่นจะบนไหวนะครับ
แมน
บางท่านก็บนเดินเดินจาก หมู่บ้านมานะครับ บางท่านก็ บนเอาหมอลำมานะครับ
ค่ะ
บางท่านก็บนเอากองเหย้านะครับ ที่เพิ่นโชคดี คนละหลายแสนนะครับ ส่วนมากที่ได้เคยถาม
ว่าเป็นล้าน เป็นล้านผู้ใด
คนละสามแสนคนละห้าแสนคนละล้านกว่าก็มีนะครับ
เอฟ ซี เจตังถือเป็นล้านตอนนั้น
ปูเพิ่นให้
เป็นยังให้ค่าขนมแอดมินอยู่ตอนนั้นขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่นะคะ อันนี้คือเรา หลายปีก่อนเนาะสิประมาณสองปีเนี่ยมั้ง สวัสดีคุณนวลนางนะคะ โอ้ยยังหลายพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แอดเห็นตัวเลขนะคะ แอดเห็นเป็นแปดสามเจ็ดนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดเห็นนะคะ วันนี้ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ฝากเป็นตัวเลขแนวทางนะคะแอด เอ่อเห็นตรงบริเวณจอมปลวกนะคะ จอมปลวกนี้เลยนะคะ เห็นเป็น เอ่อแปดสามเจ็ดนะคะ แต่ว่าเลขสามนี้ไม่ค่อยชัด อาจจะเป็นแปดห้าเจ็ดหรือว่าแปดสามเจ็ดนี่ไหม พี่น้อง ตัดเลนก็ได้เด้อค่ะเด้อ แปดสามเจ็ดหรือว่าแปดห้าเจ็ดของข่อยได้นี่ มันทำเห็นเป็นตัวใด
ห้าเจ็ดกับสามห้า
อ๋อ หลายคนหลายตาเนาะพี่น้อง แรงนี้ให้อะไรคะสองทุ่ม อ่าสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ตัวเลขแนวทางนะคะ แอดส่งเข้าไปในกลุ่มเนาะ แอดส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะคะ เพราะว่า แต่ถ้าเป็นของเอ่อวันนี้นี่ ถ้าใครมาดูในคลิปนี้ไลฟ์นี้ แอดให้ไปเลยนะคะสามตัวตรง แปด สามเจ็ด สำหรับตัวนี้น่ะ ที่แอดเห็นในจอมปลวกนะคะ เป็นแปดสามเจ็ดตัดเล่นเลยนะคะ วันนี้จะเป็นแปดสามสามแปด นะคะสามเจ็ดเจ็ดสาม แปดเจ็ดเจ็ดแปดสำหรับวันนี้แอดให้แค่นี้นะคะ เพราะเห็นบริเวณจอมปลวกพอดีนะคะ คือเห็นเลขนี้เลย แต่ว่าตอนนี้บุญธรรมกำลังจุดธูปขอกับปู่ก่อน ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนที่ชัดเจนนะคะ แอดให้มาคือสามตัวนะคะ แปดสามเจ็ดแล้วก็แปดห้าเจ็ดนะคะของแอดตังนะ อย่าลืมตัดเล่นนะ สาม สามแปดแปดสามสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดของแอดจะเน้นชุดนี้นะคะ ตำลาวนะคะตำลาวใน ใครอยากเอ่อเสี่ยงโชคลาภน้อยก็ได้นะคะ ถ้าใครมีโชคลาภก็อย่าลืมทำบุญนะคะสำหรับวันนี้นะคะตำน้อยหรือว่าลาวได้เลยนะจะจะเน้นไปที่ลาวนะตำลาวนะคะ ขอให้ถูกค่ะ มองนี่พี่น้องมันเป็นมองที่แบบว่า แบบว่าเออสุดๆแล้วนะ อยู่บริเวณนี้เนาะเพราะว่า หลายคนที่ถือเป็นแสนเป็นล้านก็คือเพิ่นก็ขอจากปูล้านตม ปูล้านตมเพิ่นเคยเอ่อไปเข้าฝันนะคะสมัยแต่ก่อนมันมีอีหยังก็ มันเป็นโควิดบริเวณป่าแถวเนี่ยที่พี่น้องเห็นเนี่ย ป่าแถวนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าเป็นที่กัก เอ่อเขาเอิ้นว่าจะไดมองพักตัวของอ่า ผู้ที่เป็นโควิดเนี่ยนะเพิ่นก็เปลี่ยนเวรกันแล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่นจะไปพักอยู่หันแล้วบัดนี้เพิ่นก็เคย เอ่อเข้าฝันนะคะจน มีคนถือหวยจนเป็นข่าวพอได้พี่น้อง แล้วก็มี เอฟ ซี บอกให้แอดมาทายถ้ำแอดก็เลยเดินทางมา มางวดแรกแอดเห็นตัวเลขงวดนั้นมันออก งวดนั้นมันน่าจะออกเอ่อแปดสามนะคะงวดแรกที่แอดจำได้ว่าแอดมางวดแรกมันออกงวดแรกเลยนะคะ หลังจากหันมา เอฟ ซี ก็ถือมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเงียบแน่เพราะว่า เพิ่นอาจจะบ่อยากให้ดังหรือหรือหรือยังไงนี่แหละแอดก็บ่รู้แต่ได้ยินข่าวว่าบ่อยากให้ดังนะคะก็เลยบ่ค่อยมีคนมา หรือว่าบางคนอาจจะได้แต่เพิ่นบ่ลงข่าวก็เป็นได้เนาะ แอดก็ห่างไปประมาณจักเดือนเฮาบ่ได้มาสามบ่
ประมาณละบ่ได้มาดนละ
ประมาณสามเดือนเนาะ สามเดือนสี่เดือนพอได้เฮาบ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยมาขอตำลาวซะพี่น้องให้ เอฟ ซี นะคะ
อ่ะมารอลุ้นตัวที่สามนะครับ
สวัสดีกัปตันดัมซิ่งสวัสดีค่ะโอ้กัปตันดัมซิ่ง
สองตัวเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะ
ค่ะ
รอลุ้นตัวที่สามนะครับ
ตัวเลขเจ๊ตังบ่เขียนให้เลยเนาะ
ตัวใดเนี่ย
ของข่อยนั่นข่อยเห็นนั่นแปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ดสามตัวเลยให้เป็นตัดเอาเนาะ
แปดสามเจ็ดกับแปดห้าเจ็ด
แปดสามเจ็ดแปดห้าเจ็ด
เออเขียนไปเลยสามตัวนั่น แปดสามเจ็ดแปดห้าเจ็ดให้พี่น้องตัดเอา
นี่เห็นอยู่จอมปลวก
แมน เพราะว่าเลขเลขไอ้สามกับเลขหารเป็นล่างๆนะแต่ว่าที่เน้นไปที่แปดสามเจ็ดนะ
เพื่อไม่โฉกเนาะแปดสามเจ็ดกับยังก่ออีกชุดหนึ่ง
เอาเดี๋ยวรอเลขทูบ แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ด
แมน เลขทูบได้ไป
ได้แล้ว เก้าหนึ่งเก้า
เอ้า บอก บอกนั่น
แปดห้าเจ็ด
ใช่แล้วพี่น้อง
มาตำเล่ามือแรกนี้นะครับเด้อ กับปูล้านตมนะครับอ้ายบุญมีผีลานตมนะครับเพิ่นให้เขียนให้นะครับ เก้าหนึ่งเก้าสวยงามมากนะครับ
ใช่แล้วเลขทูปไปหาบ่เห็น
เลขทูบนะครับเก้าหนึ่งเก้านะครับ ที่แอดมินเห็นอยู่จอมปลวกนะครับเป็นเลขห้าเจ็ดกับสามห้านะครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกล่องก่อนเดี๋ยวเด้อค่ะขยับก่อน แป๊บนึง
สำหรับเลขทูบนะครับให้ตัดตัวให้ตัดสองตัววินวินเอาด้วยครับเด้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นเก้าเก้านะครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเรายุ่งกัดพี่น้อง อ่ะนะคะสำหรับตัวเลขนะคะเก้าหนึ่งเก้าเนาะ ตัวเลขทูบนะคะจะเป็นเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้านะคะ
หรืออาจจะเป็นเก้าเก้านะครับ ตัดวินวินเอาด้วยครับเลย เก้าเก้าอาจจะเป็นเก้าสองนะครับ พิจารณาไว้นะครับ
สำหรับเลขทูบนะคะเก้าหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม ตัดเล่นก็จะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะแล้วก็เก้าเก้า อีกตัวหนึ่งจะเป็นเก้าสองเด้อ อย่าลืมพี่น้อง
ตำราววันนี้นะครับตำราววันนี้พุธที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวรัฐบาลไทย เดี๋ยวคอยมาขออีกรอบนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพุธที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ แอดมินก็เดินทางมาขอกับอ้ายบุญมีนะครับผีลานตมนะครับ เป็นแนวทางวันนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
ใครดีนะใครที่อยากได้ตัวเลขแนวทางเข้ากลุ่มให้หน่อย
อ่ะ
ข้างล่าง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 ต่อเอวันที่หนึ่งเออยี่สิบเอ็ดอะไรละ
ไอ ดีไลน์นะครับ
S เล็ก T เล็ก
ไอ ดี ไลน์นะครับ เอส ที นะครับ
S เล็ก T เล็กนะคะท่านผู้ชม
สามสองห้าหนึ่ง
เน้นนะคะว่าเป็นตัว S เล็ก T เล็กนะคะ
ผู้ใดอยากบูชาวัตถุมงคลของ ปู่ศิลานะครับไม่ว่าจะเป็นกำไลหรือว่าจะเป็น ตะกรุด ตะกรุดยังก็รวยก็
ตะกรุดยิ่งมียิ่งรวยตะกรุดเหล็กไหลเบี้ยแก้หินหยกนำโชคนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ครับ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ แล้วก็กำไลรวยสิบชาตินะคะท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้เนาะนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง แอดจะแบ่งปันแนวทางนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะห้ามส่งภาพห้ามส่งคลิปนะคะแล้วก็แชทคุยกันได้ที่หลังบ้านนะคะส่วนในบ้านให้เข้าไปเอาตัวเลขเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะวันนี้ตำราวก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
สรุปตัวเลข ของปู่บุญมีนะครับอันนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะท่านผู้ชมสวัสดีนะคะ
ผีลั่นตมนะครับอ่ะ จะสรุปตัวเลขให้ด้วยครับเด้อ
เฮงๆรวยๆค่ะ
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับให้แคปหน้าจอไว้นะครับ ที่เห็นอยู่จอมปลวกนะครับแอดมินเห็นเองนะครับ ห้าเจ็ดกับสามห้านะครับสำหรับเจ็ดตังมันเห็นแปดสามเจ็ดและแปดห้าเจ็ดนะครับ สำหรับเลขทูบนะครับแอดมินมาจุดถูกขอกับเพิ่นเป็นตัวเลขสวยงามมากนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เก่าหน้าเก่าหลังนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อให้ตัดวินวินเอานะครับสองตัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือจะเป็นเก้าเก้านะครับทาเบิลอาจจะเป็นเก้าเก้านะครับหรือว่าอาจจะเป็นเก้าสองก็เป็นได้นะครับกับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ อ่ะสวัสดีครับ
ตำลาวอ้ายบุญมีวันที่
สาธุเด้อ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ากลุ่มนะคะ ไอ ดี ไลน์ S